Baseline gonna make.
สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิมตอนนี้เรามาอยู่กันที่LUX77นั้นเพื่อนนะ และที่เห็นอยู่ตอนหน้านี่ก็คือเกม Hawaiian ของค่าย PG นะครับ มา ขอแบบ เปี้ยๆนั่นเพื่อนนะไปที่ bet 10แบบประเดิมประเดิมนั้นเพื่อนนะพกวันนี้พกมาไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะเพื่อนนะ ใช่ Hawaiian ปะน่าจะ Hawaiian แหละนะ โอ้โห สวย scatter 3ตัวครับผมเข้า feature spin 12 รอบนะเพื่อนนะ เท่านี้ก็แจ่มบานั้นเพื่อนนะโอ้โหกดไม่กี่ทีเข้าฟรีซะงั้นนั้นเพื่อนโอ้สวยๆครับ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละแต่ว่าไม่ combo อันนี้ก็ไม่เอานะครับผมโอ้ตัววายลงมาแบบนี้แล้วตัววายลงมาเรื่อยๆนั้นเพื่อนนะยิ่ง combo ยิ่งตัววายลงมาเยอะนะครับผมแต่ว่าต้องแถว1แถว2เหมือนกันด้วยนะเออฮือช็อตนี้เรียบร้อยครับผมแล้วไม่มีตัวคูณเหรอ อันนี้ติดตลกปะไม่มีตัวคูณอ่ะโอ้โหวายมาแบบนี้200ครับผมเน้นๆฮะแล้ว combo ต่อไหมถ้า combo ต่อนะ ได้เรื่องเลยนะหน้า Hawaiian ลงมาเนี่ย ขอแจ่มๆครับผมวายมาแบบนี้ดีครับผมขู่ combo ไปเอ้ยแถว4ทำไมไม่มีตัว combo สวยงาม ลงมาวาย2ตัววายไม่ลงมา2ตัวแต่ว่า scatter ลงมาครับผมบวกอีก5 scatter ปะ scatter 5ตัวปะหรือว่ากี่ตัวก็ไม่รู้นะ น่าจะ5รอบนะครับผมขอลงมาแจ่มๆแต่ว่าถ้า scatter ลงมาตัวเดียวจะไม่ combo นะเพื่อน ไม่ใช่ไม่ได้ free spin นะเพื่อนไม่ combo อะไร ไม่เกี่ยวกันเลย combo combo เฮ้ยแล้วทำไมได้โอ้โหอาร์เบสิบก็ถือว่าได้อยู่นะ300กว่า นะฮะลงมาแบบนี้สวยๆครับผมไปที่4ฮะ4 บาทนั้นเพื่อนนะโอ้ยลงมา ไม่ลงมาสักที เงียบกริบอย่าบอกอาจจะได้แน่นอนครับผม scatter feature spin มาอีกเท่าไหร่เนี่ย น่าจะประมาณ5ตัว เพราะว่าเราบอกไปแล้วนะเมื่อกี้นะ5ตัวโอ้โหวายลงมาแบบนี้ขอดอกสีม่วงแถวแรกแถวแรกมาแถวแรกมาแถวแรกมาขอ อ๋อบวก4 free spin นั่นเพื่อนนะ โอ้ยจนเสลียดกูเต็มคอกับบลงมาจากทีเนาะอีกโตหนึ่งนะเพิ่งลงมาโตนี่ ขอหน้าอะไรก็ได้ อุ้ยทำไมต้องขอไม่ขอแล้ว ไม่ขอก็ไม่ต้องมานะอีก3 free spin ครับผม ลงมาครับผมอย่างน้อยก็ต้องบวก4 free spin ครับเพื่อนๆครับเท่านั้นแหละแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ ลงมา3ตัวไปเลย ยาวๆไปเลยลวกเพี้ย ลวดเพี้ยลวดเพี้ยสวยสวยลวดเพี้ย ขอแหลมแหลมหลายละ ตัวอะไรหน้าอะไรก็ไม่รู้ว่าสัญลักษณ์มันแปลกแปลกนะเพื่อนนะแต่ว่าบอกเลยว่าเกมนี้โคตรสวยนะภาพสวยจริง นะครับผม เข้าฟรีในฟรีในฟรีในฟรีแล้วเนี่ย แต่ว่ายังได้ไม่ถึง500เลยนะเพื่อนนะ เฮ้ยมันจะได้กี่ฟรีเนี่ยแล้วจะไปได้ combo กี่โมง ฮะ คุณน้า combo กี่โมงกับคุณน้า เรียบร้อย scatter ลงมาอีก2ตัวไหม2ตัวไหมเฮ้ย2ตัวไหม my friend <laughs> 2ตัวมา ไม่ลงมาครับผมโอ้โห501ว่ะ โอ้496ครับผมไม่เป็นไรฮะขอปรับ bet แบบตึงๆเลยแล้วกันนะชักจะโมโหนะเพื่อน ไปที่ bet 100นะเพื่อนนะโอ้โหสวยงามครับผมโอ้755รู้เรื่องเลย รู้เรื่องเลยมา bet 10ครับผมไปอีก800ครับเพื่อนครับ combo ต่อไหมยัง combo ต่อครับอีก150ครับเพื่อนแล้วตัววายมาแบบนี้ยัง combo ต่ออีก20ครับผมสวยๆฮะกะลามะพร้าวไม่มาครับผมไม่เป็นไรครับผม1,700ครับผม1,700แบบตึงๆแล้ววายแถว3แถว4มาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับน้องๆไม่ combo เฉย เฮ้ยไม่ combo เฉยเลยอ่ะฮัลโหล ขอแบบตึงๆมา bet 100อ่ะ bet 100มาตึงๆสวยครับผมอย่างนั้นแหละฮะไหลไปไหลปุยไหลปุยไหลไปฮะ ยังไงลงมาเรียบร้อยครับผม150น้อยปุยมุย น้อยเกินปุยมุย จะมาหรือเปล่านะมาแน่นอนครับผมมาแน่นอนขอ4ตัวได้อะ4ตัวไม้ได้อะขอ4ตัวได้อะ ได้อะโอ้โหไม่มาครับผมไม่เป็นไรฮะแต่ว่า bet 100นี้ก็ต้องจำเป็นต้องมาแล้วจำเป็นต้องแตกแล้วนะ ฮะ Hawaiian นะฮะซวยรวยฮะซวยรวย Hawaiian ซวยรวยฮะ ว่าวไป2ครับผม นึกว่าแต่ไม้3ที่จะว่าวนะครับผม โอ้ยมาสักที แล้วตัววายคือตัววายเพิ่งลงสวยๆครับผมอย่างน้อยได้มาอีก4 วีตาปิน4 วีตาปินเนี่ยอย่างนี้ก็แจ่มเบอร์นี้ สวยๆครับผม ถ้ามันมีตัวคูณนะบอกเลยว่าโคตรจะแจ่มนะเพื่อนนะ แล้วไม่ combo ด้วยครับ ลงมา เฉียบปวดร้าวนะเพื่อนนะ ลงมาปลาไม่ combo นะเพื่อนนะ เฮ้ยสวยๆครับอย่างนั้นเลยฮะ450ครับเพื่อนครับลงมาอีกสักทีหนึ่ง700 700นะเพื่อนนะ ตอนนี้ได้700นะครับผม โอ้โหอะไรมันจะเงียบขนาดนี้แล้วตัววายหายไปด้วยแล้วเรียบร้อยครับผมตอนนี้ช็อตนี้300ครับเพื่อนๆครับลงมาสักที ได้ช็อตต่อช็อตจริงๆว่ะเฮ้ยไม่แบบทีละ 3-4 ครั้งนั้นเพื่อนนะแบบ combo แต่ละทีเนี่ย อีก1ฟรีครับผม ยังไงฮะสวยครับผม500ครับผมหวานเจี๊ยบครับ โอ้โหสวยๆ75ครับผมเดี๋ยวโอ้ยโหยเดี๋ยวอื้อหืออยู่นั่นแหละ เรียบร้อยครับผมโอ้โหอีกแล้วฮะ16 free spin นั่นเพื่อนบวกมา 1,500 นะก็โอเคนะครับผมรางวัลรวมแล้วก็บวกกันมาที่ประมาณ 4,000 นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดีจ้า